ฉันรักตัวเอง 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 ฉันภูมิใจในตัวเอง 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 ฉันให้อภัยตัวเอง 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 ฉันมีความสุขในทุกวัน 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 ฉันเป็นคนโชคดี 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 ฉันเป็นคนโชคดี